สแกนหรือว่าไงคะ นี่ค่ะ แล้วก็เติมอะไรไหมคะ
ขายทุกวันเลยนะคะไม่หยุดยาวนะคะ ชุดนี้ของใครคะ
ที่เสื้อขาว
ค่ะ
แกงส้ม
เดี๋ยวสายเดี๋ยวทอดเนื้อเค็มไปให้
แกงหน่อไม้สดในระยะแล้วก็ต้มข่าไก่
เดี๋ยวสายแล้วทอดเนื้อเค็มไปให้ นะสายนะ ผัดถั่ว
นี่มีกุ้ง
อ๋อผัดพริกขิง
ถ้วยนี้เท่าไหร่ครับป้า
อันเนี้ยนะคิดไป140คิดไป140นะมันจะได้ลดไอ้นี่ไปอ่ะลดผักข้าวอันเนี้ย140
มันตัวเท่าไหร่ครับ
ปลาหมึกก็จะ70วันนี้จะกุ่นสักนิดนึงแต่สวยนะ รับรอง ปูถั่วแล้วก็
ถั่วแกงเนื้อ
ได้แกง ปูแกงส้ม ลองกินดูสิน้ำแกงอ่ะ มิสมิละ
ยาวมีแกงเหล็กสองนะ
ผัดปูค่ะได้ค่ะอันนี้นะคะยายใส่ให้ตัวใหญ่ๆเดี๋ยวแยกยายแยกกระเทียมให้นะคะ
เคยมา
กุ้งขอตัว75ปลาหมึก70นะคะ
เราก่อนมาไม่เจอ
โอ้พักนี้ยายติ๋มเกเรบ่อยขอโทษทีนะ
ปลาหมึก140
ผัดผักนะคะค่ะตกลงค่ะ
ว่าอันนี้120
เหล็กสอง
แกงส้มหนึ่ง
แล้วก็เนื้อเค็มมาช้านิดนะเนื้อเค็มเดี๋ยวให้เขาทอดให้ทีหลัง รอเจ๊ติ๋มเดี๋ยว นะเจ๊ติ๋มขอสองคนนะขอสองคน ขอเจ้าทุกคน มิสมิดละ ทานอะไรคะตรงเนี้ยมาแล้วเหรอ เดี๋ยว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  วันนี้ลูกชิ้นไม่มีเอาไปทำป้าตันกุ้งก็ยังไม่มาเลย
70อันนี้ให้แล้วนะใส่
นี่ได้แล้ว
ชุดนี้ให้แล้วให้มา 7
อันนี้ 100
100
100
อ่ะ มีติดไปเหนือหน่อยนะ ไม่เยอะ ตารอเดี๋ยว รอเลี้ยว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 
อันนี้มีแกงส้มขี้เหล็กสอง ปูสองแล้วก็ผัดสตอ
ผัดสตอหนึ่งของพี่ เติมแล้วนะพี่ ปูสองที่
แล้วก็สตอ
สตอหนึ่งที่
210
ลุงรอจิมเดี๋ยว โชคมาแล้วมาเอาของเลย นั่นน่ะที่น้ำปานอันนี้ปูอย่างเดียวของพี่
แม่บ้าง
ค่ะจะลองเอาไปดูไหม
แกงส้มหนึ่ง แล้วก็
ค่ะ
ถั่วผัดพริกขิง
ถั่วผัดพริกขิงมี
แกงอะไร
ขี้เหล็กค่ะ
กุ้งกระเทียม2ตัว
ค่ะ
หมึกกระเทียม3ตัว
ค่ะ ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมใส่ไวู้
ปลาท
ปลาทูกี่ตัว
ปลาทูถุงละตัว
กี่ถุง
2ถุง
อัลลอวักบัด เดี๋ยวนะพี่ต่อยสองคนแค่นะหมึกสาม กุ้งสอง เดี๋ยวให้ลุงมาให้พี่ต่อย ลุงปลาดุกสองปลากระพงสองนะ พี่ต่อยมี
ใส่เอาที่ไก่ใช่ป่ะ
อันนี้ไก่
เอาไก่แล้วก็เอาปลาสองอย่าง
นะ เอาไก่กับปลาได้ ผัดหน่อไม้เหลืองนู่นหรือแกง เอาเหลือง รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวใจเย็นๆถึงขอสองคน
ตรงนี้แถมให้ลูกค้าเหรอป้าติ๋ม
จ้ะ ขอสองคนเพราะว่านานละเขาสั่งของถึงไว้
มีอะไรอย่างนะ
อันนี้เป็นหน่อไม้สดแต่เป็นแกงอันนี้แถมไปไม่ได้คิด นะ อันนี้ของพี่ต่อย
ตาใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ต่อยขอบคุณนะ
อันนี้แถมนะก่อนนะ กุ้งสามตัวสอง แค่นี้นะคะ
อันนี้
หนึ่ง สอง
พี่ต่อย
สาม ชุดนี้200ค่ะ
อันนี้ของลุง
500อันนี้560 560
มันมีปลาทู
ปลาทูอีกยังปลาทูใส่แล้วปลาทูกับปลาตะเพียนเท่าไหร่ ปลาทูกับปลาตะเพียนอีก200ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะน้าปานมองค่ะมองพี่พี่ก็ให้มอง ที่พี่ ของตา ปลาดุกกับหางสอง ตาปลาดุกอันนี้แถมหางไปให้นะวันนี้ปลามันตัวเล็ก ตาไปให้ใครแล้วก็บอกเขานะ ว่ามันปลามันตัวเล็กมาเช้าถึงล้างอ่ะ
อันนี้170
ตัวมันเล็กมากเลย
85
ทั้งหมด200
ป้าติ๋มแถมอะไรนะครับ
แถมหางปลา <laughs> แถมหางปลาปลามันตัวเล็กไงแล้วตาแกกินหาง ตานะแกกินหางแกไม่กินเนื้อตรงกลาง อันเนี้ยถุงเนี่ยหางแกเยอะนะแถมไปให้เนื้อครบนะเสร็จพี่มาแล้วเดี๋ยวพี่แกงส้มสองคนแค่นะสองคนเนี่ยเมื่อกี้เดินมาทีแล้วไป
ไม่เป็นไร
นะไม่เป็นไรนะขอเดี๋ยวแกเดินมาที
มาถึงก็ใช้ได้แล้ว พอมีกินก็ใช้ได้แล้ว
เป็นงั้นไป เป็นงั้นไป เป็นงั้นไปไม่เพราะมาไกลอะ เจ้านี้ แกงส้มนะ
แต่ยืนคอยได้เป็นไร
ขอให้มาเจออย่างเดียวก็อยู่ไกล
เจออยู่ค่ะ มาไม่เจอ
แถมน้ำแกงไปให้กินแล้วกันนะ
ถ้าเจอแล้วยืนคอยได้
แถมน้ำแกงไปให้กิน สามอาหารละให้พิเศษ
ถ้าเจอแล้วมายืนคอยได้
ไป พิเศษไม่ต้องห่วงไปขึ้นข้างบน ไป ไป ขอบคุณมากที่รอ
ไม่เป็นไร
แล้วทำไมวันนี้มาแต่เช้าเลย
เช้าแล้วสายแล้ว
เหรอ
ตั้งแต่6 โมง
ออกตั้งแต่6 โมงมาถึงเนี่ยเหรอโอ้ยอันทำดีนะ อันนี้นะ ใส่ให้พิเศษไม่ต้องห่วงนั่นมาตา
ขี้เหล็กกับ ผัดถั่ว
ผัดถั่วปูหรือถั่วปลาหมึก
ปูครับ
ปูนะได้ตาขึ้นบนเลยตอนนี้เดี๋ยวจ่ายเงินนะขอบคุณนะตานะ วันนี้กินอะไร
กับข้าว
สตอกับข้าว มาตักข้าวหน่อยดิ อยู่ว่างๆอ่ะตักข้าวให้หน่อยเดี๋ยวมีถุงอะมี
ลูกค้าอยากได้ข้าวเยอะข้าวน้อยตักเองเลยใช่ไหมป้า
เจ้านี้ไม่ต้องห่วงหรอก จ้ะขอบคุณพี่ ขอบคุณมากเดินทางปลอดภัยนะ เนี่ยตัวปัญหาแหละคือถั่วเนี่ยเราโปะที ขึ้นทีนะ50 บาท ขึ้นโลนึง50 บาทเนี่ยขนาดถึงแค่นี้นะ1,500 1,500 1,600มัน800อะนะมันต้องเป็น1,600 2 โล ถึง สตอ นึกไม่ออกว่าเอาอะไร
เอาข้าวราด
ข้าวอะไรค่ะข้าวราดอันนี้ถึงขอ80 บาทนะคะรบกวน ไม่ละค่ะขึ้นเท่าเก่านะคะรับรองค่ะเพราะว่าปูตัก70นะคะแต่ถึงตักให้เยอะหน่อยจะได้กินได้รอถึงสักครู่นะคะมา ไข่ซอสหอยลาย ลาบปลาหมึก ค่ะ
แกงส้ม
ค่ะ ขอลาบปลาหมึกถุงหนึ่งนะปาน ไก่ซอสที่หนึ่ง หอยลายที่หนึ่ง ถึงขอเจ้าเดียวค่ะเพราะว่าคุณป้ารอนานละ รอเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียว 80 บาทค่ะ นี้ยำลาบปลาหมึก ลาบปลาหมึก ได้ อันไหน อันนี้หนึ่งแล้วก็ปลาดุกหนึ่งใช่ไหม รอยายติ๋มเดี๋ยวนะ